สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียงทางเอก หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่หลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโชได้เขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือเมื่อเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วซึ่งมีเนื้อหาน่าสนใจมากๆเลยนะครับเนื่องจากตัวผมนั้นได้หนังสือเล่มนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาอ่านเลยดังนั้นก็เลยนำมาอ่านพร้อมๆกับผู้ติดตามทุกท่านนะครับสำหรับตอนที่ท่านจะได้ฟังต่อไปเป็นตอนที่สองซึ่งมีเนื้อหาที่สั้นมากๆเอาล่ะครับเรามาฟังเนื้อหากันได้เลย ตอนที่สองการละสักกายทิฏฐิ พระโสดาบันคือผู้ละสักกายทิฏฐิได้เด็ดขาด พวกเราผู้ที่ปรารถนาจะบรรลุโสดาปัตติผลจึงควรสนใจศึกษาเรื่องสักกายทิฏฐิให้ดี สักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดว่ากายใจหรือรูปนามหรือขันธ์ห้าเป็นตัวของเราอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อปรารถนาจะละความเห็นผิดเกี่ยวกับรูปนามก็จำเป็นจะต้องศึกษาเข้ามาที่รูปนามหรือกายใจของตน จะเที่ยวไปศึกษาเรื่องอื่นเพื่อจะทำลายความเห็นผิดเกี่ยวกับรูปนามไม่ได้ จำเป็นต้องหมั่นศึกษารูปนามของตนจนเกิดความรู้ถูกเข้าใจถูกว่าตัวเราไม่มีมีแต่รูปกับนาม เมื่อเกิดความรู้ถูกแล้วความเห็นผิดก็จะเป็นอันถูกละไปเองเรียบร้อยแล้ว การศึกษารูปนามเพื่อให้เกิดความรู้ถูกเข้าใจถูกนี้เองคือสิ่งที่เรียกว่าการเจริญวิปัสสนา ดังนั้นถ้าจะเจริญวิปัสสนาก็ต้องรู้รูปนาม ถ้าพยายามหรือหลงไปรู้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่การเจริญวิปัสสนานี้แหละเป็นทางเดียวที่จะช่วยผู้ปฏิบัติละสักกายทิฏฐานได้สักกายทิฏฐินั้นชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นความคิดความเห็นและตามธรรมดาของปุถุชนนั้นย่อมจะมีความเห็นผิดอยู่เสมอ จะให้เห็นถูกอย่างพระอริยบุคคลไม่ได้ แม้จะพยายามใช้ความคิดหรือใช้ความเห็นพิจารณารูปนามของตนอย่างไร ก็จะเข้าใจได้เพียงแค่ว่าตัวเรามีอยู่แต่อาจจะมีอยู่อย่างถาวรในลักษณะที่ว่าเมื่อกายนี้ตายลงจิตวิญญาณก็ออกจากร่างไปเกิดใหม่ หรือบางคนก็เห็นว่าเรามีอยู่แต่มีอยู่เพียงชั่วคราวเมื่อตายแล้วก็ขาดสูญไปเลยก็ได้ความเห็นผิดว่าเรามีอยู่นี้แหละคือสักกายทิฏฐิไม่ว่าจะพยายามคิดอย่างไรว่าเราไม่มีสิ่งที่รู้สึกได้ก็ยังมีเราอยู่นั่นเองแต่ถ้าพวกเราเกิดความรู้สึกตัวและตื่นขึ้นมาอย่างฉับพลันเราจะหลุดออกมาจากโลกของความคิดมาอยู่กับโลกของความจริงอันมีสภาพรู้ตื่นและเบิกบาน จากนั้นเมื่อสติระลึกรู้กายก็จะรู้สึกได้ทันทีว่า กายไม่ใช่เรา แต่เป็นเพียงก้อนธาตุหรือรูปธรรมที่มาประชุมกันอยู่ชั่วคราว มีธาตุหมุนเวียนไหลเข้าไหลออกเป็นนิจ มีความทุกข์บีบคั้นอยู่เป็นนิจ และไม่อยู่ในอำนาจบังคับ และเมื่อสติเกิดระลึกรู้จิต ก็จะรู้สึกได้ว่า จิตและเจตสิกไม่ใช่เรา แต่เป็นเพียงสภาพธรรมบางอย่างที่รู้อารมณ์ มีลักษณะเกิดดับต่อเนื่องกันไปอย่างรวดเร็ว ไม่คงทนอยู่ได้และบังคับไม่ได้ เมื่อเห็นอย่างนี้มาเข้า ในที่สุดปัญญาก็จะแก่รอบ แล้วเกิดความรู้ความเข้าใจ และยอมรับความจริงขึ้นอย่างฉับพลันว่า เราไม่มี มีแต่รูปกับนาม ซึ่งเกิดดับหมุนเวียน เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย สักกายทิฏฐิก็เป็นอันถูกทำลายลงไปในทันทีนั้น ขอให้พวกเราหยุดความพยายามที่จะทำลายสักกายทิฏฐิด้วยวิธีการต่างๆ แล้วหันมาปรุงจิตให้ตื่นขึ้น เป็นจิตผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แทนที่จะเป็นเพียงจิตผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง เมื่อจิตตื่นขึ้นมาแล้ว ก็หมั่นมีสติ ตามรู้กาย ตามรู้ใจอยู่เนืองๆ นี้ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย แต่มันยากตรงที่พวกเราเอาแต่คิด หรือพยายามหาวิธีปฏิบัติต่างๆนานา แทนที่จะทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แล้วตามรู้กาย ตามรู้ใจ ไปตามความเป็นจริง ด้วยจิตใจที่ปกติธรรมดานี้เอง จบตอนที่สอง สำหรับตอนต่อไปเป็นตอนที่สามนั้น มีเนื้อหาที่เรียกได้ว่าค่อนข้างยาวเลยละครับ ก็อย่าลืมกลับมาติดตามกันได้อย่างต่อเนื่องที่ช่อง Book for Life แห่งนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ